ในปัจจุบัน แนวคิดเรื่องส่งเสริมและสนับสนุนวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม Small and Medium Enterprise หรือ SME เป็นสิ่งที่รัฐบาลในหลาย ๆ ประเทศ รวมถึงประเทศไทย เน้นว่าจำเป็นต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาประเทศ เนื่องจาก SME เป็นตัวขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจที่สำคัญ แต่อุปสรรคสำคัญของ SME คือการเข้าถึงแหล่งเงินทุน รัฐจึงมีความจำเป็นต้องเข้ามาสนับสนุนผู้ประกอบการกลุ่มนี้ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมธุรกิจสีเขียว หรือ Green Business สำหรับ Micro SME เพื่อความยั่งยืน โดยผู้ประกอบการ Micro SME จะได้รับการประเมินธุรกิจตามแนวคิดธุรกิจสีเขียว ผ่านการใช้เครื่องมือ Green SME Index Self Assessment และที่ปรึกษาจะเข้าไปให้คำปรึกษาตามผลคะแนนประเมิน เพื่อให้ Micro SME ได้ปรับปรุงและพัฒนา เพื่อเตรียมความพร้อมการเข้าสู่ระบบ Green Business ต่อไป ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ถ้าเราพูดถึง SME เนี่ยนับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีความฝันที่อยากจะสามารถขยายตลาดในประเทศได้ แล้วก็วันหนึ่งเขาก็คาดหวังว่าจะต้องเข้าสู่ตลาดในต่างประเทศด้วยนะครับแต่หัวใจสำคัญสำหรับผู้ประกอบการหลักเลยการเข้าสู่ตลาดในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนี่ยคือเรื่องของมาตรฐาน แล้วก็คือเรื่อง standard ของสินค้า ลองนึกง่ายๆครับว่าเวลาถ้า SME อยากจะขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตสักแห่งหนึ่งแปลว่าพื้นฐานยังง่ายท่านต้องมีอย.ถ้าท่านเป็นสินค้าต้องมีฮาลาลหรืออื่นๆเป็นต้นพวกนี้คือตัว standard มาตรฐานสำหรับในประเทศนี่คือ basic พื้นฐาน แต่ถ้าท่านมองถึงตลาดต่างประเทศนะครับวันนี้มีมาตรฐานตัวอื่นที่อาจจะสูงกว่านั้น วันนี้ที่ท่านอาจจะพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวเข้าสู่ Green Business หรือการทำเรื่องของ Green Transformation เรื่องของตลาดสีเขียวนะครับพูดง่ายๆว่าในมุมมองของผู้บริโภคบางประเทศก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นตัว SME เองครับต้องสามารถปรับตัวเข้าใจ อันนี้ถ้าเราจะเชื่อมโยงต่อว่าเรามี SME ที่ต้องเตรียมตัวพวกนี้มากน้อยแค่ไหน ในฐานข้อมูลที่เรามีอยู่ครับ SME ที่ทำการค้าแบบส่งออกไปสู่ตลาดต่างประเทศโดยตรงนะครับพูดง่ายๆคือ SME ที่ค้าตรงไปเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 20,000 ราย ฟังดูจริงๆ คือไม่มาก แต่ตัว SME ที่มีจำนวนมากคือ SME ที่อยู่ใน supply chain คือแปลว่าเรามีรายใหญ่ครับที่เขาค้าขายในตลาดโลก เวลาเขาจะเลือกวัตถุดิบเลือกการค้าด้วยเขาก็ต้องนำสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปอยู่ใน supply chain ในการผลิตนั้น SME ต้องปรับตัว 2 อย่างครับ ท่านเผชิญโดยตรงกับท่านจะต้องอยู่ใน supply chain ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือหัวใจสำคัญที่ SME ต้องมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
เพื่อยกระดับองค์กรด้วยแนวทางการประเมิน Green SME Index รวมทั้งเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ และการอบรมยกระดับ Go Green 4 มิติ มิติการจัดการความยั่งยืน Sustainability Management มิติห่วงโซ่คุณค่า Value Chain มิติระบบบริหารจัดการ Governance มิตินวัตกรรม Innovation โดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ได้ร่วมกับสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ ร่วมดำเนินโครงการขับเคลื่อนการส่งเสริมธุรกิจสีเขียว หรือ Green Business สำหรับ Micro SME เพื่อความยั่งยืน